สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูวิภาพร สุโสภานะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องการแยกสารผสม วันนี้นะคะเราขึ้นหน่วยใหม่แล้วเนาะ เรื่องการแยกสารผสม วันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้กับการแยกสารผสมคืออะไร ไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างในชีวิตประจำวันนะคะ ก่อนอื่นเลยก่อนจะเข้าเนื้อหานะ เราต้องมาดูก่อนว่าแผนผัง ที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของการแยกสารผสมนั้นมีอะไรบ้างนะคะ อ่ะ ในแผนผังนี้จะต้องเรียนรู้ก็คือ หนึ่ง สารผสม สอง ก็คือวิธีการแยกสารผสมนะคะ ซึ่งในหัวข้อของเรื่องการแยกสารผสม วันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องสารผสมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนาะว่าสารผสมคืออะไร ใช้ในชีวิตประจำวันอะไรได้บ้างนะคะ ก่อนอื่นเลย เราต้องมาดูตัวชี้วัดของหน่วยการเรียนรู้ที่สองก่อนนะคะว่าตัวชี้วัดเนี่ยเขาต้องการให้เราทราบอะไรบ้างเนาะ ตัวชี้วัดในที่นี้ก็คือให้นักเรียนนะคะอธิบายและเปรียบเทียบการแยกสารผสม โดยการหยิบออก การร่อน การใช้แม่เหล็กดึงดูด การรินออก การกรอง การตกตะกอน โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ รวมทั้งระบุวิธีแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน เกี่ยวกับการแยกสารนะคะ อ่า นี่ก็คือตัวชี้วัดที่นักเรียนควรรู้เนาะในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเลย ก่อนที่นักเรียนจะเข้าเนื้อหาเรื่องสารผสม นักเรียนต้องรู้ก่อนว่าคำว่าสารคืออะไร สสารคืออะไรนะคะ ความหมายของคำว่าสสาร สสารในที่นี้นะคะก็คือเป็นสสารที่เราทราบคุณสมบัติ สสารนะคะ เราทราบคุณสมบัติ ซึ่งเราทราบคุณสมบัติแล้ว ดังนั้น พอเราทราบคุณสมบัติ หรือเป็นสสารก็คือเป็นมวลที่ต้องการอยู่ หรือเราสามารถสัมผัสได้โดยประสาทสัมผัสทั้งห้าเรา โดยไอ้เจ้าสสารเนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถสัมผัสได้โดยอย่างเช่นดิน น้ำ อากาศ โดยสสารพวกนี้นะคะ มันจะเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมด ซึ่งสสารที่เป็นเนื้อเดียวกันเราเรียกว่าสารเนาะ และทีนี้สารมันก็คือสิ่งที่เราค้นพบมาจากสสารนะคะ สารเนาะก็คือสิ่งที่ค้นพบ อ่ะ สิ่งที่ค้นพบนี้นะคะ ในสารเนาะ เราจะค้นพบอยู่ สองประเภท ก็คือทางกายภาพนะคะ กับทางเคมี ถ้าเป็นสารที่เราค้นพบทางกายภาพนะคะ ก็คือนักเรียนจะสังเกตได้ภายนอก โดยภายนอกในที่นี้ก็คืออย่างเช่นพวกเกี่ยวกับทางฟิสิกส์ พวกการหาความหนาแน่นจุดเดือดจุดหลอมเหลว แต่ถ้าเป็นสมบัติทางเคมีนะคะ จะเป็นลักษณะที่เป็นการทำปฏิกิริยาที่เกี่ยวกับทางเคมี อย่างเช่นพวกการติดไฟ การเกิดสนิม ความเป็นกรดเป็นเบสของสาร อันนี้ก็คือความหมายของสสารกับสารนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหา เราต้องรู้เบื้องต้นก่อนเนาะ แล้วทีนี้เรามาดู การจำแนกของสาร เขาจำแนกได้เป็นกี่ประเภท โดยการจำแนกของสารนะคะ จะใช้เกณฑ์ในการจำแนกเป็นสองประเภท หนึ่งก็คือ ใช้สถานะเป็นเกณฑ์ สองก็คือใช้ลักษณะของเนื้อสารเป็นเกณฑ์ อ่ะ เรามาดูการจำแนกของสารประเภทที่หนึ่งก่อน โดยใช้สถานะเป็นเกณฑ์ สถานะเป็นเกณฑ์นี้เราเคยเรียนรู้ไปแล้วบ้าง แล้วบ้างว่าสถานะของสารมีทั้งหมดกี่สถานะคะ อ่า สถานะของสารมีทั้งหมด สามสถานะนะคะ สถานะที่หนึ่งก็คือของแข็ง สถานะที่สองก็คือของเหลว สถานะที่สามก็คือแก๊ส อ่ะ เรามาดูสถานะของสารสถานะแรกนะคะ ของแข็ง จากที่นักเรียนดูของแข็งนี่คือมันต้องเป็นรูปร่างต้องคงที่ใช่ไหมคะ อ่า รูปร่างของของแข็งต้องคงที่ รูปร่างไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ อันนี้คือสถานะของแข็ง ต่อมาของเหลว ของเหลวเนาะ ของเหลวเขาบอกว่าสถานะของมันก็คือรูปร่างมันจะไม่คงที่นะคะ รูปร่างมันไม่คงที่ มันจะเปลี่ยน เปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุ อ่ะ ของเหลวในที่นี้ก็คือพวกน้ำ อ่ะ หนูดู อย่างของเหลวเขาบอกว่ารูปร่างมันไม่คงที่ เปลี่ยนไปตามสภาสถานะที่บรรจุ อย่างเช่นเอามาใส่บีกเกอร์ รูปร่างของของเหลวก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อ่ะ เอามาใส่ในรูปของกรวย รูปร่างก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็คือรูปร่างของของเหลวนะคะ จะเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุ จะสังเกตดูว่าเอาของเหลวไปใส่ในภาชนะ รูปร่างลักษณะที่แตกต่างกัน มันก็จะเปลี่ยนไปตามภาชนะที่เราบรรจุลงไปเนาะ อันนี้ก็คือของเหลว ต่อมาสถานะที่สามก็คือแก๊ส แก๊สเขาบอกว่ามันเป็นรูปร่างไม่คงที่เหมือนกัน แก๊สเนาะ รูปร่างไม่คงที่ เปลี่ยนไปตามภาชนะ อย่างเช่นอะไร แก๊สอย่างเช่น บรรจุในลูกโป่ง ลูกโป่งกลม แก๊สก็จะเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุ ลูกโป่งรูปหัวใจ พอบรรจุลงไป แก๊สมันก็เปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุ อันนี้แก๊สก็เป็นรูปร่างไม่คงที่เหมือนกันนะคะอ่ะพอเรารู้ว่าสถานะของสารมีทั้งหมดสามสถานะ แล้วเรามาดูเนาะคำอธิบายของมันนะคะ อธิบายว่ายังไง หนึ่ง ของแข็ง สอง ของเหลว สาม แก๊ส เขาบอกว่าของแข็งเนี่ยเรียงตัวนะคะ เรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบอยู่ชิดมากอ่ะของแข็งดูลักษณะการเรียงตัวของมันนะคะ นักเรียนลองดูการเรียงตัวของมันเนาะ จะเป็นลักษณะการเรียงตัวที่ชิด เป็นลักษณะเหมือนเราจับมืออยู่กับเพื่อนเนาะ จับมือกับเพื่อนทั้งหมดสิบคน จับมือกันอย่างชิดมาก จับมือกันอย่างเป็นระเบียบ ไม่ว่าจะเป็นแรงดึงหรือแรงยึดเหนี่ยวมากเท่าไหร่ มันก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ออกจากกันได้ อ่ะ อันนี้ก็คือของแข็งก็คือ ก็เลยเขาก็บอกว่าอนุภาค อนุภาค ลักษณะอนุภาคของมัน อนุภาคในที่นี้มันแปลว่าอะไร ก็แปลว่าส่วนที่มีขนาดเล็กมาก คำว่าอนุภาคนะคะ ส่วนที่มีขนาดเล็กมาก แสดงว่าอนุภาคของของแข็งเนี่ย มันต้องเคลื่อนที่ไม่เป็นอิสระ มันจะเคลื่อนที่เป็นอิสระได้ยังไงคะ ในเมื่อการเรียงตัวของมัน มันเรียงแบบชิด ชิดแน่นเลย หายใจไม่ออกเลย ทั้งนั้นของแข็งมันก็เลยต้องเรียงอย่างเป็นระเบียบ ต่อมาเรามาดูของเหลว ของเหลวนี่เขาบอกว่าอนุภาคเรียงตัวไม่เป็นระเบียบ อยู่ไม่ชิดกันมาก ดังนั้นอนุภาคก็คือมันจะเคลื่อนที่ได้ แต่เคลื่อนที่ได้ในระยะเวลาสั้นๆ ก็อย่างเช่น อ่ะ คนเริ่มลดลงแล้วเนาะ จากของแข็งคนอยู่เรียงกันชิดแน่นมาก ทีนี้ของเหลวคนเริ่มลดลงแล้ว อันนี้มันก็เริ่มขยับได้อยู่นิดนึงเนาะ แต่ขยับได้นิดนึงในที่นี้ก็คือ มันก็ยังเรียงตัวไม่เป็นระเบียบ แต่มันยังเรียงอยู่กันไม่ชิดมาก ดังนั้นมันก็เคลื่อนที่ได้อยู่ แต่ยังเคลื่อนที่ในได้ในระยะสั้นๆนะคะ ต่อมาแก๊ส แก๊สนี่ จะเป็นอนุภาคที่กระจายอย่างห่างอะค่ะ ก็เปรียบเหมือนกับคน จากของเหลวคนเริ่มลดลงนิดนึง แต่แก๊สนักเรียนเริ่มออกจากห้องไปครึ่งห้องแล้ว เหลือประมาณสิบคน ดังนั้นอนุภาคในเมื่อคนมันน้อยแล้วเนาะ คนที่อยู่ในห้องก็จะมีการเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ ไม่ต้องแน่น ไม่ต้องเบียด ไม่ต้องยัดกัน ไม่ต้องเคลื่อนที่ได้ในระยะสั้นๆ แสดงว่าแก๊สเนี่ยมันต้องเคลื่อนที่ได้อย่างเป็นอิสระมากที่สุด กระจายได้ นี่ก็คือสถานะของสารทั้งหมด สาม สถานะนะคะ ต่อมาเรามาดูเกณฑ์ที่สองเนาะ เกณฑ์ที่สองก็คือการใช้ลักษณะของเนื้อสารเป็นเกณฑ์นะคะ โดยการใช้ลักษณะของเนื้อสารเป็นเกณฑ์นี้จะแบ่งออกเป็นสารเนื้อเดียวกับสารเนื้อผสม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าความหมายของสารเนื้อเดียวนี่คืออะไรเนาะ สารเนื้อเดียวเขาบอกว่าเรามองเห็นสายตานักเรียนมองเห็นนะคะ กลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน อันนี้เราเรียกว่าสารเนื้อเดียวเนาะ อ่ะ สายตานักเรียนมองเห็นสารชนิดนั้นน่ะกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน ซึ่งสารเนื้อเดียวเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นอยู่สองตัว ก็คือคำว่าสารบริสุทธิ์ กับสารละลาย ซึ่งสารบริสุทธิ์ในที่นี้ก็คือมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วภายในเนื้อสารนั้นต้องมีองค์ประกอบแค่ชนิดเดียว อย่างเช่นน้ำเปล่า น้ำเปล่า สายตาของเราก็มองเห็นเป็นสารเป็นเนื้อเดียวเนาะ แล้วสารที่อยู่ในน้ำเปล่านี้องค์ประกอบของมันก็มีแค่น้ำเปล่าชนิดเดียว อันนี้เราเรียกว่าสารบริสุทธิ์ หรือจะเป็นเกลือ นักเรียนมองดูสิเกลือนักเรียนก็มองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เม็ดเกลือก็เป็นเนื้อเดียวกันละเอียดมาก ฉะนั้นองค์ประกอบในเกลือก็มีแค่ชนิดเดียว ถ้ามีองค์ประกอบแค่ชนิดเดียว เราเรียกว่าเป็นสารบริสุทธิ์ อ่ะ แต่ถ้าเป็นสารละลาย สารละลายในที่นี้มองเห็นเป็นสารเนื้อเดียวก็จริง แต่ในสารละลายมันจะมีองค์ประกอบตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป โดยในที่นี้อาจจะเป็นน้ำตาล บวกกับน้ำเปล่า ได้ออกมาเป็นน้ำหวาน ในที่นี้น้ำตาลนะคะ ไอ้เจ้าน้ำตาลเนี่ยเป็นตัวทำละลาย ส่วนน้ำ อ่ะ อ่ะ ครูพูดผิดเนาะ น้ำตาลเป็นตัวละลายนะคะ น้ำตาลเป็นตัวละลายนะ อ่ะ ครูผิดเนาะ แป๊บนึงนะ น้ำตาลเป็นตัวละลาย ส่วนน้ำเป็นตัวทำละลาย ในเมื่อน้ำตาลกับน้ำมันรวมกันก็จะได้ออกมาเป็นน้ำหวาน ทีนี้พอเราได้ออกมาเป็นน้ำหวานเนี่ย เราก็มองเห็นสารเนี้ยเป็นสารเนื้อเดียว เป็นสารเนื้อเดียวนะคะ แต่ในภายในสารเนื้อเดียวของน้ำตาลเนี่ย มันยังมีน้ำตาลบวกกับน้ำผสมอยู่ แสดงว่าสารละลายก็คือสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป ต่อมาเรามาดู สองจุดสอง ก็คือสารเนื้อผสม สารเนื้อผสมในที่นี้คืออะไร สารเนื้อผสมก็คือสารที่นักเรียนมองเห็นไม่เป็นเนื้อเดียวกัน คือสายตาของเรานะคะ มองเห็นไม่เป็นเนื้อเดียวกันเนาะ ซึ่งไอ้เจ้าสารเนื้อผสมเนี่ย มันจะมีองค์ประกอบมากกว่าหนึ่งชนิดก็คือองค์ประกอบตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปนะคะ แล้วเรียกว่าเป็นสารเนื้อผสม อย่างเช่นอะไร อย่างเช่น ชาไข่มุก ชาไข่มุก เป็นสารเนื้อผสมในที่นี้ นักเรียนลองมองดูสิ เรามองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันไหม ไม่มอง มีองค์ประกอบมากกว่าหนึ่งไหม มี ในที่นี้มีอะไร มีน้ำชา มีไข่มุก ซึ่งไอสารเนื้อผสมเนี่ย เรามองแยกเลยเนาะว่า ในแก้วเนี้ยมีทั้งน้ำชา มีทั้งไข่มุก แสดงว่าสารเนื้อผสมก็คือจะไม่มองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จะมีองค์ประกอบมากกว่าหนึ่งชนิด หรือจะเป็นส้มตำ ภายในส้มตำเนี่ยมีองค์ประกอบมากกว่าหนึ่งชนิดแน่นอน มีทั้งเส้นมะกอ มีพริก อ่ะ มีถั่ว มีเครื่องปรุงรสอะไรรวมกันเยอะแยะไปหมด อันนี้เราเรียกว่าสารเนื้อผสมนะคะ หรือจะเป็นพริกเกลือ น้ำจิ้มไก่ พวกนี้เนาะ เป็นสารเนื้อผสม อ่ะ พอเรารู้คร่าวๆไปแล้วเนาะเรื่องเกณฑ์การจำแนกของสารนะคะ เกณฑ์ที่หนึ่งก็คือใช้สถานะเป็นเกณฑ์ เกณฑ์ที่สองก็คือใช้ลักษณะของเนื้อสารเป็นเกณฑ์ ทีนี้เรามาเข้าเนื้อหาของเราเนาะ เรื่องสารผสม สารผสมที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เขาบอกว่าคำว่าสารผสมก็คือมันต้องมีสารที่ผสมรวมกันตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป อ่ะ แล้วนี่ถึงจะเรียกว่าเป็นสารผสม โดยสารผสมเนี่ย สารสองชนิดขึ้นไป มันจะปนอยู่รวมกันเนาะ ปนอยู่รวมกันใช่ไหมคะ สารผสมก็คือภายในองค์ประกอบของสารชนิดนั้น จะต้องมีสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปปนอยู่รวมกัน ซึ่งเราจะเรียกว่าสารเนื้อผสม โดยสารของสารผสมนี้จะแบ่งออกเป็น อ่ะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวรวมกันเป็น อ่ะ สารผสม เอาใหม่เนาะ สารผสมก็คือสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป รวมกันเนาะ เราเรียกว่าเป็นสารผสมนะคะ เป็นสารผสมเนาะ รวมกันเราเรียกว่าเป็นสารผสม ซึ่งสารผสมเนี่ย ก็จะแบ่งออกเป็นสองตัวก็คือ จะแบ่งออกเป็นสารเนื้อเดียว ก็คือสายตานักเรียนมองเห็นสารชนิดนั้นเป็นเนื้อเดียวกัน แต่ภายในองค์ประกอบของสารชนิดนั้นที่เป็นเนื้อเดียวกันน่ะ มันต้องมีสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปรวมอยู่ หรือสารชนิดที่สองก็คือสารเนื้อผสม สารเนื้อผสมก็คือตาของเราเนาะ มองเห็นสารชนิดนั้นก็คือไม่เป็นเนื้อเดียวกัน มีองค์ประกอบมากมายผสมอยู่แยกกัน อันนี้เราเรียกว่าสารเนื้อผสม เดี๋ยวเรามาดูตัวตัวอย่างในตารางนี้นะคะ อ่ะ ในตารางนี้เนาะ จะมีองค์ประกอบแล้วก็ลักษณะที่เรามองเห็น เดี๋ยวเรามาดู น้ำเชื่อม สายตานักเรียนมองเห็นเป็นอะไรคะ น้ำเชื่อมเป็นเนื้อเดียวกัน อ่ะ แสดงว่าอันเนี้ยเป็นสารเนื้อเดียว สารเนื้อเดียวก็จริงในน้ำเชื่อม แต่ในน้ำเชื่อมมีองค์ประกอบอะไรอยู่ล่ะ องค์ประกอบในน้ำเชื่อมก็คือมีน้ำบวกกับน้ำตาล เห็นไหมคะ ที่ครูบอกว่าสารผสมเนาะ ก็คือสารที่มีตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปปนอยู่รวมกันเนาะ โดยจะแบ่งออกเป็นสารเนื้อเดียวกับสารเนื้อผสม อ่ะ ต่อมาน้ำปลา น้ำปลาสายตาเรามองเห็นเป็นสารเนื้อเดียวเลย เป็นสารเนื้อเดียวเลยเนาะในน้ำปลา แต่องค์ประกอบที่ส่วนผสมในน้ำปลามีอะไรบ้างล่ะ มันมีน้ำผสมอยู่ มีเกลือ มีปลา มีน้ำตาลผสมอยู่ เห็นไหมคะ มีองค์ประกอบมากกว่าสองชนิดขึ้นไป หรือจะเป็นซอสมะเขือเทศ มองเห็นเป็นสีแดงเนื้อเดียวกันเลย เป็นสารเนื้อเดียวเนาะ ก็คือลักษณะที่เรามองเห็น มองเห็นเป็นสารเนื้อเดียว แต่องค์ประกอบในน้ำมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศมีอะไรล่ะ มีมะเขือเทศ มีน้ำตาล มีเกลือ น้ำส้มสายชู เห็นไหมคะ องค์ประกอบมันมาก ตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป หรือจะเป็นนมข้นหวาน มองเห็นเนื้อนมข้นหวาน เนื้อนี่เป็นเนื้อเดียวกันละเอียดมาก น่ากินมากเลย แต่ในองค์ประกอบของนมข้นหวานมีอะไรบ้างล่ะ มีนมผง มีน้ำตาล มีไขมัน อันนี้เราเรียกว่าจัดอยู่ในหมวดของสารเนื้อเดียว ก็คือตาเรามองเห็นเนาะ เป็นเนื้อเดียวกัน แต่องค์ประกอบที่มันอยู่ในของสารชนิดนั้น มันจะมีมากกว่าสอง อ่ะ ต่อมาเรามาดูสารชนิดที่สองคือสารเนื้อผสม เนื้อผสมในที่นี้ก็คือมีองค์ประกอบตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปผสมกัน โดยตาเราสามารถมองเห็นสารชนิดนั้นแยกออกจากกัน อย่างเช่นอะไร ในน้ำพริกกะปิ เรามองเห็นใช่ไหมคะว่าเนื้อมันผสมอยู่มีทั้งอะไรล่ะ เนื้อมันไม่ได้ผสมรวมเป็นเนื้อเดียวกัน ซึ่งองค์ประกอบของน้ำพริกกะปิก็จะมีกะปิ น้ำมะนาว น้ำปลา น้ำตาล พริก มะเขือพวง หรือจะเป็นน้ำโคลน น้ำโคลนนี่มันเป็นเนื้อผสมนะคะ เห็นไหมคะ นักเรียนมองเห็นก็คือมันไม่ผสมรวมเป็นเนื้อเดียวกันเนาะ มันมีทั้งเศษน้ำ ผงดิน เศษใบไม้ เศษโคลนผสมอยู่รวมด้วย อ่ะ หรือจะเป็นลอดช่องน้ำกะทิ พูดแล้วหิวเลยเนาะ ลอดช่องน้ำกะทิเห็นไหมคะ มองเห็นเป็นเนื้อผสม เป็นเนื้อผสมในที่นี้ก็คือสายตาของเราสามารถแยกแยะได้ว่าอันไหนเป็นเนื้อเดียว อันไหนเป็นเนื้อผสม ซึ่งในเนื้อผสมนี้ เนื้อของมันเนาะ ไม่มีอะไรคะ ไม่ได้เป็นเนื้อเดียวเลย มีอะไรผสมอยู่ล่ะในองค์ประกอบของมัน มีทั้งน้ำกะทิ มีทั้งลอดช่อง มีทั้งน้ำตาล และก็มีทั้งเกลือ อ่ะ อันนี้เราเรียกว่าสารเนื้อผสม อ่ะ พอนักเรียนรู้แล้วว่าไอ้เจ้าสารผสมเนี่ยมันมีตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปเนาะ ทีนี้เราจะเอาไอ้เรื่องสารผสมเนี่ยที่ระหว่างสารเนื้อเดียวกับสารเนื้อผสมเนี่ยจะมาใช้ในวิธีการแยกการผสมยังไง โดยวิธีการแยกการผสมนะคะ เขาบอกว่าวิธีการแยกเนี้ยสามารถในมาใช้ในการแยกพวกสารผสม โดยเขามาใช้ก็คือให้ความสะดวกสบายกับตัวเราเนาะ ให้เรามาใช้ในการแยกสารชนิดต่างๆ ให้เหมาะสมตามการใช้งานของเรา ซึ่งวิธีการแยกก็จะแบ่งออกเป็นการหยิบออก การแยกโดยการร่อน การแยกโดยที่เราใช้แม่เหล็กดึงดูด การแยกโดยที่เราใช้การกรอง การแยกโดยการระเหยแห้ง การแยกโดยการระเหิด อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะในคาบถัดไปว่าการแยกแต่ละประเภทนี้ที่ครูกล่าวเข้ามาเนี่ย ลักษณะการใช้งานต้องใช้แยกสารประเภทแบบไหนบ้าง แล้วไปใช้แยกในชีวิตประจำวันได้อย่างไร เดี๋ยวเราจะไปดูในเนื้อหาชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้ครูขอจบการเรียนการสอนเรื่องสารผสมเพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็เจอกันในชั่วโมงคาบเรียนของเรานะคะ สวัสดีค่ะ